สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ฮะมาพบกับรายการใหม่ครับของทาง Erena ครับผมในชื่อ Erena Weird News ครับ โดยรอบนี้นะครับเราจะทำการรวบรวมข่าวนะครับผมที่ประหลาดประหลาดนะครับผมหรือว่ามีอะไรแปลกๆ ตลกๆ ในวงการเกมฮะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน น่าจะเจอทุกเดือนเลยนะครับผมสำหรับเทปแรกนี้เรียกว่าเป็นเทปทดลองละกันนะครับใครที่ชื่นชอบหรือว่ายังไงก็มีส่งคำติชมกันมาได้นะครับสำหรับ Weird News นะครับผมข่าวสารแปลกๆประจำวงการเกมครับสำหรับเดือนแรกที่เราเจอนี้นะครับผมมีข่าวอะไรบ้างเราไปดูกันเลย ข่าวแรกนะครับผมใกล้จะปล่อยแล้วนะครับผมสำหรับ Crysis Remaster นะครับเกม Crysis ในภาค Remaster นะที่จะลงให้กับบน พี ซี นะครับผมซึ่งทางทีมงานเนี่ยก็มีระบุนะครับผมว่าในตัวเกมเนี่ยมีตัวเลือกแบบ Can It Run Crysis นะครับผมซึ่งบอกว่าเป็นระดับตัวเลือกที่มีแสดงประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับในเรื่องของกราฟิกแล้วก็อะไรต่างๆนะฮะซึ่งก็ต้องมีคอมที่แรงพอสมควรนะครับแล้วทีเนี้ยทาง ช่อง Linus Tech Tip ครับช่อง YouTube ที่ทำการทดสอบพวกเกมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมก็ได้ทำการทดสอบ
Wow, so you have this absolutely cranked, eh, Nicholas?
Crysis นะฮะโดย ทดสอบทั้งสองแบบครับผมทั้งตัวต้นฉบับแล้วก็ตัว
Very high, all the things, eight X anti-aliasing.
Remaster ครับตัวต้นฉบับก็ปกติครับไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ว่าตัว Remaster นะ
I think R T X thirty eighty can run Crysis.
ครับผมทางทีมงานเนี่ยได้ลองใช้ การ์ดจอครับ
I mean,
Titan อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์
a little glitchy.
ครับผมซึ่งเป็นการ์ดจอตัวล่าสุดของทาง NVIDIA นะครับ
I wouldn't describe it as a perfect experience.
ผมแล้วก็ลองรันที่ระบบ Can It Run Crysis ดูครับค้น พบว่านะครับตัว
Hilariously enough,
เกมเนี่ยทำ
the like twenty-five-ish
frame rate ได้เฉลี่ยเพียง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง เอฟ พี เอสเท่านั้น
F P S that we're getting,
นะครับผมซึ่ง ทางทางช่อง
it's actually very similar to the frame rate of the original Crysis when it was released on console.
Linus เนี่ย ก็บอกว่ามันดูคล้ายกับเมื่อ สิบสาม ปีก่อนเลยนะครับผมสมัยที่ Crysis วางจำหน่ายใหม่ๆครับ
Neat, huh?
คือจะทำตัวเลือกมาทำไมครับให้มันเทพขนาดนั้นครับผมเทพซะจนอุปกรณ์ปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถจะรันได้เลยนะครับก็ใครที่อยากลองนะครับผมโมคอมพิวเตอร์นะครับแน่นอนว่า Crysis ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่จุดมุ่งหมายนะครับผมของเกมเมอร์หลายๆคนนะครับไปลองดูกันได้นะครับผม ข่าวต่อมานะครับผมเป็นข่าวตีกันนะครับของ Epic แล้วก็ Apple นั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง Epic ได้ออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมจะปิดโหมด Save the World นะครับโหมดป้องกันซอมบี้นะของบน Fortnite นะครับผมบน Mac หรือว่า iOS นั่นเองนะครับผมซึ่งเหตุผลที่ทาง Epic กล่าวอ้างมานะครับผมก็บอกว่ามันเป็นเพราะว่า Apple นะครับไม่ยอมที่จะให้พวกเขาอัปเกรด หรืออัปเดตตัวเกมนะครับผมซึ่งมันก็ทำ patch แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับทำให้ตัวเกมในโหมด Save the World เนี่ยจำเป็นจะต้องปิดตัวลงนะครับซึ่งก็จะปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับผมเหตุผลเนี่ยมันดูต๊อกต่อยมากเลยนะครับผมเพราะว่าปกตินะครับโหมด Save the World นี้นะครับผมก็เป็นโหมดที่ทาง Epic นะครับต่อให้อัปเดตครับก็เป็นอัปเดตกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าจะรันเนี่ยคงรันได้แหละนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังลามไปโหมดปกติด้วยนะครับผมที่ทาง Epic ก็บอกว่า Fortnite โหมดปกติก็จะไม่มีอัปเดตอะไรเช่นกันนะครับผมแต่ก็ จะยังไม่ปิดตัวนะฮะแต่ก็ต้องดูท่าทีกันต่อไปครับผมสำหรับสงครามของคู่นี้นะครับ Epic แล้วก็ Apple นะฮะว่าจะยังไงกันต่อไปนะครับ ข่าวต่อมาครับผมเป็นเรื่องราวของเกม Super Mario ทรี ดี All Star ครับผมเกมที่รวมภาค ทรี ดี ของเกม Super Mario เอาไว้นะครับผมแล้วก็แน่นอนครับมีสิ่งหนึ่งครับผมที่มีในเกม Super Mario หกสิบสี่ ครับก็คือ Mario ครับที่ล้อ Bowser ว่าเป็นเกย์นั่นเองนะครับโดยในฉาก boss fight นะครับของตัวเกมเวอร์ชันเก่านะครับในขณะที่ Mario กำลังจะเหวี่ยง Bowser ใส่ระเบิดเนี่ย Mario ก็จะมีบางครั้งครับที่พูดออกมาครับว่าเกย์ Bowser นะครับ
So long, Bowser. So long, Bowser.
ซึ่งในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยของ Super Mario ทรี ดี All Star เนี่ยได้มีการลบคำนี้ออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เรียกว่านะในช่วงนี้นะครับผมที่มีกระแสเรื่องการเหยียดการอะไรมาอย่างเยอะนะครับผมก็ทาง Nintendo ก็ตัดสินใจเอาออกไปนะครับสำหรับประโยคเจ้าปัญหาประโยคนี้นะครับผม ข่าวต่อมาครับผมเป็นเรื่องราวของเกมต่อไปของทาง From Software ผู้สร้างกำเนิดซีรีส์ Souls นะครับ แล้วก็ในเกมนี้ก็จะได้ทางผู้เขียน Game of Thrones มาด้วยนะครับ ก็คือ Elden Ring นั่นเองนะครับผมเกมที่กำลังจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดครับได้มีเกรียนนะครับผมชาวเน็ตนะฮะได้ทำการสร้างนะครับเพจ Official ของ Elden Ring ขึ้นมานะครับผมโดยใช้ชื่อว่า Bandai Namco Official European Elden Ring Page นะครับผมซึ่งในเพจนะฮะทำจริงจังมากนะครับผมมีการโพสต์ fan art นะครับแล้วก็มีการบอกว่า Elden Ring News Soon นะครับผมแล้วก็มีการโพสต์เรื่องราวต่างๆของตัวเกมอย่างมากมายนะครับผมจนทำให้หลายๆคนเนี่ยที่ผ่านเข้ามานะครับนึกว่าเป็นเพจจริงครับกดติดตามกันอย่างล้นหลามนะครับแต่พอไปดูแล้วเนี่ยก็ค้นพบว่า account นะครับอีเมลเนี่ยถูกสร้างด้วยอีเมลของรัสเซียนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นเพจปลอมแน่นอนนะฮะ แต่ก็ทำความวุ่นวายให้กับแฟนๆที่รอคอยเกมจากค่าย From Software เกมนี้อย่างมากเลยนะครับจนทำให้ทีมงานนะครับต้องออกมาชี้แจงกันเลยทีเดียวนะครับว่ามันเป็นเพจปลอมนะอย่าไปตามนะครับผมซึ่งตัวเกม Elden Ring จริงๆนะครับผมก็ยังไม่ได้มีข่าวข่าวอะไรออกมาจากข่าวก่อนเลยนะครับยังไงแฟนๆก็รอติดตามกันต่อไป ข่าวต่อมานะครับผมเป็นเรื่องราวของทาง Nintendo อีกเช่นเคยนะครับผมโดยตอนนี้ล่าสุดทาง Nintendo นะครับได้ประกาศเตรียมฟ้องนะครับผมผู้สร้างเกมเรียกว่าเกมโป๊ก็ได้นะครับผมที่มีตัวเอกเป็นองค์หญิงพีชนะครับในเกม Mario นั่นเองนะครับโดยเกมนี้นะฮะมีชื่อว่า Peach Untold Tale นะครับซึ่งออกวางบน GitHub นะครับผมมา เป็นปีแล้วนะครับในการที่เกมนี้ปล่อยออกมานะครับผมซึ่งตัวเกมก็จะมีกราฟิกคล้ายๆ Mario นะแต่ว่าดูเป็นสามมิติขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นเหมือน สองจุดห้า มิตินะครับแล้วก็เป็นองค์หญิงพีชนะครับเป็นตัวดำเนินหลักครับแต่ว่าเธอจะแต่งตัวโป๊ๆหน่อยนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง Nintendo นะครับเหมือนเพิ่งนึกได้นะครับผม ก็ได้เตรียมทำการสั่งลบเกมนี้นะครับออกจากทาง GitHub นะครับผมแล้วก็ไม่อนุญาตให้มีการเผยแพร่อีกต่อไปนะครับก็คงไม่มีการฟ้องร้องอะไรกันไปมากกว่านี้นะครับผมซึ่งทาง Nintendo จริงๆก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นการเล่นสนุกนะครับผมของทางผู้พัฒนานะฮะแต่ว่านะเพื่อภาพลักษณ์ขององค์หญิงพีชนะครับผมของพวกเรานะครับทางทีมงาน Nintendo ครับก็คงจะต้องเอาตัวเกมเนี่ยออกไปก่อนนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Erena Weird News นะครับผมข่าวสารแปลกๆนะครับผมประจำวงการเกมนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้กันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่สำหรับ Weird News นะครับผมในเดือนหน้านะครับผมเราก็น่าจะมาเจอกันทุกเดือนนะหรือว่าใครเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข่าวอะไรประหลาดๆตลกๆก็ส่งมาให้กับทีมงานได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ